กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วเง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 วนะ ก็ พระยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่หลายรายการนะครับ เอฟ ซี นะช่วงนี้ก็ขยันหน่อยนะครับ พอหยุดไปนี่ ลูกค้า เอฟ ซี มือซื้อก็หายไปด้วยนะครับ เอฟ ซี นะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเลยนะฮะของการค้าขายนะครับ แต่ก็ทำยังไงได้ฮะคือบางทีมัน ช่วงจังหวะแบบอ่อนอกอ่อนใจอะไรเงี้ยมันเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความเหนื่อยนะความเหนื่อยไม่ไม่เรียกความหน่ายความเหนื่อย นะฮะ เอฟ ซี คือมันมีพระแต่แบบ การที่จะจะหยิบกล้องมาหยิบไฟหยิบอะไรมาอะไรเนี่ยแบบ มัน นั่นมากเลยนะครับ เอฟ ซี ยิ่งแบบค่ามาคอยตอบตอนดึกๆอะไรเงี้ยบางทีหลับไปแล้วอะไรเงี้ยเผลอบางทีผมก็โดนโดนบ่นบ่อยนะที่เอาเผลอหลับไป เอฟ ซี มาถามกันโอ้โหเป็นสิบยี่สิบคนถามพระนะแล้วปรากฏว่าปิดไปแล้วอะไรเงี้ยเออเราก็โดนบ่นนะแต่อันนี้คือด้วยความรักนะครับ เอฟ ซี ก็ทุกคนเพราะว่าอยากจะสนับสนุนนะครับผมนะบางองค์แบบปิดไปแล้วแต่แบบโอ้โหมาถามกันเยอะคือแบบ ผมก็ต้องกราบขออภัยที่ที่แบบบางทีไม่ได้ตอบนะครับ เอฟ ซี นะ มาตอบก็บางทีโอ้โหข้ามวันแล้วนะฮะ นะฮะก็เดี๋ยวพยายามบริหารเวลาให้ดีนะครับ เอฟ ซี นะฮะ วันนี้มีมาฝากกันสี่องค์สี่รายการนะครับก็ทีเด็ดเลยนะมีใหม่ที่ว่าเพิ่งลงวันนี้คือสามรายการนะมีเอ่อ เอ่ออะไรนะพระชัยสำริดนะพระหลวงปู่เอี่ยมนะครับพระเงินพิมพ์นิยมนะครับแล้วก็ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะแล้วหลวงพ่อเดิมอันนี้องค์เมื่อวานนะครับ เอฟ ซี นะฮะดูหลวงพ่อเดิมก่อนเลยนะอันนี้ก็มาถามกันเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ยังแหมนะ ยังราคายังแบบปุดปิดจะกำไรไม่กำไรอยู่ <laughs> ตรงนี้นะ อืมกำกึ่งกำไรมันบางมากก็เสียดายนะครับ เอฟ ซี นะหลวงพ่อเดิมตรงนี้นะรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับผม เนี่ยฮะมันจะ มันหนึ่งใน เอ บี นี่แหละนะไม่ A ก็ B แหละนะครับพิมพ์นี้นะเนี่ยชอบตรงเส้นคอชัดจริงๆเลยนะ เส้นคอชัดมากนะคม เส้นคอคมปิ๊บเลยนะรูปเหมือนปั๊มนะ หลวงพ่อเดิมนะเกล็ดกระดิกทั้งองค์เลยนะครับ นี่นะฮะ เมตตานี่มานะ ชัดเจนเลยเมตตาชัดกิ๊กเลยนะคมเลยนะฮะเนี่ย นะรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะฮะ น่ารักมากน่ารักน่ารักนะครับ เอฟ ซี นะน่ารักเลยนะหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับผม รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะ นี่ นะ พ่อเดิมวัดหนองโพนะครับองค์นี้เปิดมาเท่าไหร่อ่ะก็ยังเปิดราคาเดิมนะ จำไม่ได้เปิดหนึ่งหมื่นหรือแปดพันอ่ะมันผมเปิด แปดพัน แล้วกันนะเปิด แปดพัน นะ เอฟ ซี นี่สีสีจริงเขาอย่างนี้นะสีผ้าจริงนะแต่ถ้า เอ่อนั่นนี้มันอ่าถ้าสีออกแดงๆไม่ใช่นะสีเขาจะอมเขียวอย่างนี้เลยนะครับเหมือนพระเก่าทั่วไปนะครับนี่ฮะ ปั๊มใคร แบบภาพไม่ชัดอะไรก็ เพิ่มดูกันได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมในไลน์กันได้นะครับ เอฟ ซี นะเปิด แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทนะฮะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ นี่ นะอ่ะ แปดพัน บาทครับ ถัดมามาดู พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะอันนี้ได้จากตลาดพรีเซนเตอร์นะปิดตาพิมพ์ปั้นนะอันนี้คือเอาง่ายเลยปั้นปุ๊บนะ พระปิดตา ประมาณว่า ผงจุ่มรักนะปั้นเป็นก้อนผงจุ่มรักแล้วก็มาแกะ นะแล้วก็มาแกะ เป็นรูปพระปิดตา นี่ฮะชัดเจนเลยนะฮะ เป็นความรู้สึกของผมนะอันนี้ แห้งเก่า ผงคุกรักจุ่มรักอะนะครับ เอฟ ซี แห้งเก่า ธรรมชาติเก่าลึกนะเราตีไปที่ไหนมาก็ต้องตีหลวงพ่อแก้ว นะครับตีหลวงพ่อแก้วเลย นะครับอย่างนี้ต้องตีหลวงพ่อแก้วเท่านั้นแหละนะหลวงพ่อแก้วปากทะเล นะครับ สวยเดิมๆองค์นี้เนี่ยความเป็นมานะ เนี่ยดูตามซอกผิวหิ้งเลยคือวันนั้นเนี่ยก็มีมีแผงผ้าบ้านเนี่ยเอาเอามากองมีตู้มีอะไรเขาตู้เก่าๆเขาขายตู้กันอะไรเขาลุมกันน่ะ แล้วผมเข้าไม่ถึง นะผมเข้าไม่ถึง ก็เลยรอดูเขาเออเขาซื้อได้เลยรอตัดเขานะก็เจอองค์เนี้ยอย่างอื่นนะซื้อไม่ได้นะอย่างอื่นซื้อไม่ได้นะครับก็องค์เนี้ยตามไปซื้อเขานะเนี่ยซื้อตัดเข้ามาอีกที นะครับนะดูแล้วชอบมากนะครับดูแล้วชอบมากพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับก็ต้องตีลงหลวงพ่อแก้วแหละครับ นะครับเนี่ย เก่าธรรมชาตินะ น่ารักมากนะครับ เอฟ ซี ผงคุกรักจุ่มรักอะนะฮะ เนี่ย สุดจี๊ดเลยนะ อันนี้พระนี่ หลักแสนอยู่แล้วนะหลักหลายๆแสนอยู่แล้วพระแบบเนี้ย นะครับ เอฟ ซี นะซื้อขายกันมือใหญ่ๆเอาราคากลางๆทั่วไปเนี่ยนะแต่อย่างนี้บอกตรงเลยว่าเอาแบบดูชอบซื้อใช่จ่ายจบเนี่ยนะผมขอเปิดราคาที่ แปดพัน บาทนะ แปดพัน บาทดูชอบซื้อใช่จ่ายจบเลยไม่ต้องการันตีกันนะถ้าการันตีกันเนี่ยผมขอ ห้าแสน นะพระปิดตาพิมพ์ปั้นตรงนี้นะครับผม นี่ฮะถ้าการันตีกันผมขอ ห้าแสน เลยนะการันตีกันเลยนะ นะครับเนี่ย เนี่ยสุดคลาสสิกนะถ้ารู้ชอบซื้อใช่จ่ายจบผมขอ แปดพัน บาทนะครับอ่าเนี่ยพระปิดตาพิมพ์ปั้นครับ ถัดมานะครับ โอ้โหนี่เป็นไงฮะเหมือนเปิดหนังสืออีกแล้วนะอือพิมพ์นิยม A นะ A หรือ B เดี๋ยวดูให้ดีก่อนนะครับผม ไม่มีมือรองแล้วก็ดูเหมือนอาจจะมีตาพระอินทร์อยู่อย่างนี้นะ ผิวเหมือนผิวหิ้งเก่าเก็บนะผิวหิ้งเก่าเก็บผสมเหมือนผิวผิวกรุอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะแต่อย่างนี้เขาเรียกว่าผิวผิวตกหมกมากกว่านะผิวหิ้งผิวตกหมกนะ เอฟ ซี ดูความเก่า นะฮะดูความเก่า อือหือนะผิวยังพวกพวกพระ กุพระปืนแตกเนี่ยดูดูคราบตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเหมือนพระเนี่ยถูกวางทับ อะไรอยู่นะฮะนี่ฮะเป็นคราบเหมือนยางอะไรเนี่ยนะฮะแล้วดูนะผิวที่ร่อนเป็นสะเก็ดออกมาเนี่ยข้างในในเนื้อยังกระทองเลย นะ เอฟ ซี เนี่ยนะฮะ เนี่ย นะฮะ ส่วนตัวผมดูเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นพระที่แท้ดูง่ายเลยนะส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมล้วนๆเลยนะคนอื่นจะมองยังไงอันนี้ต้องไปอ่าร่านกันนะครับวิเคราะห์กันนะครับผม นะฮะ พระแบบนี้เนี่ยโอ้โหนะจุดจ่ายตังค์ทั้งองค์นะครับ เอฟ ซี พิมพ์นิยม A หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะฮะ นี่นะ เนี่ย นี่นะ ผิวกรุ ทะลุผิวหิ้งนะผิวทะลุผิวหิ้งนะ นะครับผิวยังเหมือนพวกกรุวัดขวางกุท้ายน้ำอะไรประเภทนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ย เราดูใต้ฐานนะครับปื้บนี่นะเห็นช่อนะเห็นช่อชัดเจนนะครับแต่บริเวณรอบช่อเนี่ยเขาเป็นหลุมนะลึกไปนะแล้วดูเนี่ยเนี่ย เอฟ ซี นะเนี่ยคือเขาเสมอกันเลยนะเราดูดูทางตรงเนี่ยเสมอกันเลยนะแต่บริเวณรอบเนี่ย มีหลุม นะมีหลุมตามตำรานะครับคือถ้า ตะไบไปอีกเนี่ยตะไบไปชิดอีกเนี่ยก็จะเห็นแบบว่า เหมือนกับสไตล์แบบคลาสสิกทั่วไปที่เราเห็นแบบเป็นช่อลางๆแล้วมีหลุมรอบๆอ่ะนั่นแหละนะครับ นี่ฮะ เดิมๆนะ เอฟ ซี บอกตรงเลยว่าสวยเดิม นะครับตรงนี้นะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะ องค์นี้รักมากนะ องค์นี้รักมากๆเลยนะครับนะฮะ ขึ้นคอได้สบายใจนะครับ เอฟ ซี นะขออนุญาตเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับองค์นี้ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบผมเปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะครับถ้าการันตีกันการันตีกันนะผมเอา สองจุดห้า ล้านองค์นี้นะครับการันตีเอา สองจุดห้า ล้านนะครับดูชอบซื้อใช้จ่ายจบผมเปิด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่านะครับ เพื่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับ ถัดมานะครับสุดท้ายท้ายสุดโอ้โหนะ ป่าที่พรีเซนเตอร์นะฮะนี่ ตามแกมาหลายเดือนเลยองค์นี้นะครับ นะกว่าจะใจอ่อนนะ พระอุปคุตหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหรือพระชัยหลวงปู่เอี่ยม นะครับนี่ฮะสำริดเงิน นะครับสำริดเงินนะ ชอบความความดื้อของเจ้าของนะชอบความห่วงของเจ้าของนะต่อเท่าไหร่ต่อหยอกก็แล้วต่อไงก็แล้วไม่โดนกันนะครับเนี่ยแกบอก เนื้อเองต้องส่องนะไอ้หนูเองต้องส่องนะ นะแกอายุก็จะเจ็ดสิบแล้วเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยดูฮะ ดูดูคาบดูซอกนะ อ่าดูซอกดูโน่นดูนี่แกก็บอกผมนะผมส่วนตัวผมดูเก่าดูรักผมก็เอาแล้วนะครับผม ดูเก่าดูชอบก็เอาแล้วนะ เนี่ยนะฮะเนี่ย สำริดนะ สำริดเงินจะสำริดอะไรเนี่ยแต่ว่าถ้ากลับดำเนี่ยเขาบอกว่าสำริดเงิน นะครับนี่ฮะ นี่นะครับใต้ฐานเอกลักษณ์เลยนะครับผม เนี่ย หลวงปู่เอี่ยมนะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ สุดๆนะองค์นี้นะครับ เอฟ ซี ยอดความน่ารักเลยนะฮะความเก่าความอะไรไม่ต้องอืนะ ไม่ต้องอธิบายกันมากเลยนะอธิบายด้วยภาพเลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ย นะฮะ นะ เอาราคาแบบดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะ เอฟ ซี นะขออนุญาตเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะครับไม่ต้องมีการันตีกันนะถ้าการันตีกันก็ต้องว่ากันหลักหลายๆแสนถึงหลักล้านกันละนะฮะแบบนี้นะครับ นี่นะ พอให้หายคิดถึงกันนะครับทำวันนี้เราก็อาจจะมีการหยุดไปวันสองวันแหละเพราะว่าผมรับงาน ทำตลาด ให้เขาที่ โปรโมทตลาดนะตลาดพรีเซนเตอร์ปทุมธานีนะนัดพิเศษให้กับ ป๋าลินสิงห์บุรีพี่วัดนะพี่วัดพรีเซนเตอร์นะครับในวันศุกร์นี้นะขอเชิญเลยนะครับพี่น้องชาวพระเครื่องทั่วไปนะครับชาวพระเครื่องพี่น้องแผงจอยุทธนะที่อยากจะไป ไปงานศูนย์ราชการนะฮะมีเขามีงานใหญ่ที่ศูนย์ราชการนะฮะแต่ว่าศูนย์ราชการเนี่ยเขาจะเปิดให้ขายคือเสาร์อาทิตย์นะเพราะฉะนั้นวันศุกร์เนี่ย ว่างนะฮะขายที่แบบเดินทางไกลมาแล้วไม่รู้จะไปไหนนะมีนัดใหญ่อยู่ที่ตลาดพรีเซนเตอร์ปทุมธานีนะครับย้ำเลยว่าตลาดนัดพิเศษพรีเซนเตอร์ปทุมธานีค่าโต๊ะสองร้อยบาทแล้วก็มีการจับแจกรางวัลเงินสด สามหมื่น บาทนะครับผมนะอย่าลืมกันนะเริ่มแต่ตีสี่เลยนะวันศุกร์นี้นะครับตลาดนัดเพื่อเครื่องนัดพิเศษนะครับตลาดพระเครื่องนัดพิเศษนะผมได้ทำการเรียกว่าทำคลิปโปรโมท ไปแล้วนะฮะก็น่าจะเห็นกันนะเอาปกงานหน้าลงไปนะครับก็ ไปเที่ยวกันได้นะเริ่มแต่ตีสี่ตลาดพระเครื่องพรีเซนเตอร์เปิด จี พี เอส ไปเลยนะตลาดพระเครื่องพรีเซนเตอร์นะจังหวัดปทุมธานีนะครับถึงเลยนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับชอบก็ทักเข้ามาได้นะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ หรือ add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิป หรือ add ไลน์ที่ สแกน คิว อาร์ Code นะฮะหน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ